สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สื่ออิตาลีตีข่าวลิเวอร์พูลเล็งทุ่ม 60 ล้านปอนด์คว้าตัวมากัส ตูรามมาร่วมทัพหลังอินเตอร์มิลานกำลังต้องการเงินด่วนเพราะกำลังขาดทุนอย่างหนักสโมสรลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวว่ากำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าเข้าสู่ทีม เพื่อเป็นตัวสแตนบายเผื่อเกิดกรณีที่โมซาลาห์ย้ายออกจากทีมไปแบบไม่ทันตั้งตัว โดยในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นตำแหน่งกองหน้ามากมายหลายคน แต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่านักเตะที่กำลังมาแรงมากที่สุดและกำลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนั้นก็คือมากัส ตูรามซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของเคฟเฟรน ตูรามกองกลางอีกคนที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากอยู่ในเวลานี้โดยอินเตอร์มิลานนั้นคว้าตัวมากัส ตูรามมาจากสโมสรบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่แล้วแบบฟรีค่าตัว โดยในตอนนั้นลิเวอร์พูลของพวกเรานั้น ก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในตอนนั้นอินเตอร์มิลานมีความกระตือรือร้นมากกว่าจนสามารถปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมไปได้แบบฟรีๆ โดยการมาถึงของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ได้สร้างผลกระทบอย่างมากมาย ให้กับอินเตอร์มิลานโดยฤดูกาลนี้ศูนย์ในวัย 26 ปีรายนี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปแล้ว 6 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์ในทุกรายการซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลที่เคยอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพนั้นก็ยิ่งทวีความอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมมากยิ่งขึ้นไปอีกโดยตามรายงานล่าสุดจากทางด้านของแคชิโอมคอโทสื่อกีฬาชื่อดังในอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความสนใจเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะเซ็นสัญญากับมากัส ตูรามเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมหรือไม่ก็ช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลนั้นจะต้องใช้เงินในจำนวนมากถึง 60 ล้านปอนด์หรือ 70 ล้านยูโรเลยทีเดียวสำหรับดีลการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ซึ่งนั่นจะทำให้อินเตอร์มิลานได้กำไรอย่างมหาศาลเพราะเพิ่งคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวและอาจขายทางกอ มารายได้ถึง 60 ล้านปอนด์ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่าไม่รวยตอนนี้แล้วจะให้รวยตอนไหนล่ะฮะ โดยทางสื่อรายนี้ได้ยกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีลุ้นได้ตัวมากัส ตูรามมาร่วมทัพนั้น เหตุผลสำคัญก็เนื่องมาจากการที่ในตอนนี้อินเตอร์มิลานกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก โดยในตอนนี้ทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานนั้นขาดทุนสะสมสูงถึง 68 ล้านปอนด์หรือ 80 ล้านยูโรเลยทีเดียว และมีความจำเป็นที่จะต้องนำเงินก้อนเข้าสู่สโมสรโดยด่วนเพื่อนำไปชำระกับเข้าหนี้ของพวกเขา และที่สำคัญก็คือทางกัลโช่ เซเรียนั้นกำลังบังคับให้อินเตอร์มิลานประสมดุลโครงสร้างทางบัญชี โดยด่วน เพราะไม่อย่างนั้น จะมีความเสี่ยงที่จะถูกลงโทษและถูกควบคุมการเงินเหมือนกับบาร์เซโลนาในเวลานี้ ดังนั้นในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ทางสื่ออิตาลีมองว่า ให้จับตาสโมสรลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีๆ เพราะเป็นทีมเดียวที่กำลังให้ความสนใจมาร์กัสตูรามอยู่ในเวลานี้ และมีความเป็นไปได้ที่อาจจะได้เห็นทั้งมาร์กัสตูรามและเครเฟนตูรามค้าแข้งอยู่ในสโมสรเดียวกัน ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอล ไรอัน กราเวนเบิร์ตให้เครดิตเจอร์คล็อปว่าคือคนที่ทำให้เขากลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมั่นใจอีกครั้ง หลังต้องพบเจอเรื่องเลวร้ายที่บาเยิร์นมิวนิกไรอัน กราเวนเบิร์ตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่เพิ่งย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้น ได้ออกมาอัปเดต ช่วงเวลา 5 เดือนแรกของตัวเขากับลิเวอร์พูลสโมสรใหม่ว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ และตอนนี้ตัวของเขานั้นก็กลับมาลงเล่นฟุตบอลอย่างมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมได้อีกครั้งแน่นอนว่าความดีความชอบทั้งหมดนั้นตัวเขาต้องขอขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปที่คอยอยู่เคียงข้างเขาจนทำให้ตัวเขากลับมาเล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนานอีกครั้ง โดยในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ตัวของไรอัน กราเวนเบิร์ต ยังค้าแข้งอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนั้น ไรอัน กราเวนเบิร์ตได้รับโอกาสออกสตาร์ทให้กับบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นแต่ตัวเขาก็ไม่เคยอยู่ในสนามจนครบ 90 นาทีรวมไปถึงการได้ร่วมงานกับทั้งจูเลียน นาเกลมันและโทมัส ทูเคิลนั้นตัวของเขาก็ยังมองไม่เห็นว่าจะได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าที่เป็นอายุในตอนนี้แต่อย่างใดนอทำให้ตัวของไรอัน กราเวนเบิร์ตตัดสินใจเลือกย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในที่สุดหลังจากย้ายไปค้าแข้งได้ เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยไรอัน กราเวนเบิร์ตได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง TNT Sport ก่อนเกมวันเสาร์นี้ที่ลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนคริสตัลพาเลสโดยกล่าวว่า ผมยอมรับว่าผมประทับใจเจอร์เก้นคล็อปตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาโทรมาเกลี้ยกล่อมให้ผมย้ายไปร่วมทีมด้วย คำพูดของเขานั้นให้ความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนกับผมเป็นคนในครอบครัวของเขา ซึ่งมันทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าการที่ผมตอบปฏิเสธลิเวอร์พูล ไปและเลือกย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกในสมัย ที่ยังค้าแข้งอยู่กับอาแจกนั้นมันคือสิ่งที่ผมทำพลาดแต่สำหรับในตอนนี้ผมกำลังมีความสุขมากๆที่ลิเวอร์พูลผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆและไม่ใช่ความรู้สึกที่เกินเลยหรือพูดโอ้อวดอะไร ตอนนี้ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับโค้ชและทีมงานเมื่อเขาถามผมว่า ผมสามารถปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้หรือยังและพอใจกับโอกาสลงสนามหรือไม่ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้ได้ในทันทีว่าเจอเก้นคล็อปนั้นใส่ใจนักเตะในทีมทุกคนจริงๆต่างจากที่บาเยิร์นที่ไม่มีใครเข้ามาคุยกับผมเลยหรือรู้ว่าผมไม่โอเคกับสถานการณ์ของตัวเองดังนั้นในตอนนี้ผมจึงบอกได้เลยว่าเจอเก้นคล็อปนั้นได้สร้างความมั่นใจ ให้กับผมและทำให้ผมกลับมาลงสนามได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาฟอร์มการเล่นของผมมากขึ้น เรื่อยๆ และผมหวังว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ผม และลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จไปด้วยกันผมชอบบรรยากาศภายในทีมแบบนี้ และผมก็กำลังมีความสุขกับการค้าแข้งที่ลิเวอร์พูล โดยคาดว่าในเกมวันเสาร์นี้ที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนั้น มีความเป็นไปได้สูงมากที่ไรอันกราเวนเบิร์ก จะได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามแทนที่ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาหลังจากที่ทางทีมแพทย์นั้นยืนยันว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นมีการเย็บแผลฉีกขาดที่หัวเข่า ซึ่งจะทำให้ตัวของเขานั้นต้องพักรักษาแผลที่ถูกเย็บสักระยะ ดังนั้นช่วงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีของไรอันกราเวนเบิร์ก ที่จะได้โชว์ความสามารถออกมาให้ทุกคนได้เห็น สกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าตัวดอนเยลมาเลนกองหน้าตัวจี๊ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในตลาดนักเตะมกราคมนี้ หลังจากเจ้าตัวพร้อมย้ายหนีบอรุเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสาเหตุ เนื่องจากมาเลนไม่พอใจสถานะของตัวเองในเวลานี้ โดยมีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวอยากเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้าย หรือเป็นตัวทะลุทะลวงตรงกลาง มากกว่าแต่เอดินแทซิชกุนซือดอร์ทมุนด์มัก ใช้บริการเขาในตำแหน่ง ตัวริมเส้นฝั่งขวามากกว่านอกจากนี้ดาวเตะวัย 24 ปียังแทบไม่ได้ลงเล่นครบ 90 นาทีในช่วงหลัก งอด้วย แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าดอร์ทมุนด์ก็พร้อมขายมาเลนหากได้รับข้อเสนอประมาณ 26 ล้านปอนด์เท่ากับที่เคยจ่าย ให้ PSV ไอโฮเฟนเมื่อ 2 ปีก่อน ซึ่งเข้าทางลิเวอร์พูลที่กำลังมองหาแนวรุกมาทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคต และเน้นนโยบายซื้อผู้เล่นที่มีค่าตัวไม่แพงมากโดย หงส์แดง เคยตกเป็นข่าวว่าอยากได้ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้ว ด้วยอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลต้องแย่งตัวมาเลนกับ2ทีมคู่แข่งสำคัญที่อยากได้เช่นกันทั้งอาร์เซนอลสโมสร ร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิกา สเปน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ